กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ ทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีเนาะ ยามเช้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็พบพ้อกับบ่าวต่ายอีกเช่นเก่าเช่นเดิมมาเก็บผักอยู่นาคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
สบายดีพี่น้อง
กับเฒ่าแม่ ผักอะเป็นดอกเลยทุกคนนี่ อันนี้คือผักกาด ผักกาดซ้อมพละนี่กาดซ้อมผักกาดดอก เป็นดอกแล้วทุกคนในผักบุ้งก็งามงาม กินน้ำกับโบเบิดกินน้ำกับโบไหว งามคักงามโพด มะเขือนี่ก็กำลังแตกยอดงามงามพี่น้อง โอ้มะเขือนี่เจ้าว่าครับเป็นเฮาหดน้ำมันหลายมันเป็นเพียน้ำมาจากเนาะ มันจังบ่อยากขึ้นมันจังบ่ขึ้นไวนะอยู่ในเฮือนก็งัวแบะพี่น้องเอ้ยจกปัวเข้าไปกินไปเลย ก็เฮาเอาอันนั้นไปแอบแม่นเอามุก <laughs> อืม โอ้ ทำไมมันเก็บเก็บเก็บพี่น้องเอ้ย ดอกผัก เก็บเอาเมียไปหนึ่งไปแกงก็แซ่บเนาะผักสลัดเท่านี้ก็ปุ้ยพี่น้องเอ้ย งามบักคักจนสิแก่เลย อืม ตัวนี้นี่มันมันแก่เลยเด้นี่นี่นี่ นี่ยอดมันสูงขึ้นเลยเนาะ ซุมนี่นี่ยังนี่ เดี๋ยวนี้ ยอดสูงขึ้นแบบสิคือว่าเตรียมเตรียมแก่สิเป็นดอกเลยแหละจะหน่อยนี่พี่น้องเอ้ย
ตายมาเอาค่ะก็
ฮะเออขับมาท่านนะพวก เนาะ อืม เก็บเอาเมียนไปแกง
ไปลวกพี่น้องเอ้ย
มันอยากเบิดรุ่นมันเลยแหละพี่น้องเอ้ย จะได้ก็จะได้เอามาปลูกใหม่ อันนี้คือแหนงของมันเนาะ บ่แม่นกุกต้นกุกลำมันหรอก โอ้ เอาแม่เพิ่นเฮ็ดอะไรพี่น้องเอ้ยเก็บปุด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 เลยพู
หักเอาเลยพี่น้องเอ้ย
ผู้นานน้อยผู้กะนานปลูกใหม่ฮะกะ มันแก่แล้ว เก็บเอาเมียนไปกินพี่น้องเอ้ย เสียดายมันเป็นดอกลายเลย
เอามา
อ้าวพี่น้องเอ้ยทำไมเป็นเห็ดแล้วเก็บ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  ยอดมันก็หากระแตก ยอดมันแตกขึ้นมาใหม่มันก็ปงยอดอีกมาใหม่ ปงยอดขึ้นมาใหม่เรื่อยๆ
แก่แล้วผักอะไร เบิดรุ่นเลย
ปงยอดขึ้นมาเป็นดอกเลยได้พี่น้องบ้านนี้
ผักกาดดอกพี่น้องเอ้ยปรุงขึ้นมายามใดก็เป็นยามนั่นเลยเนาะ
เก็บเอาได้ปากลายเลย อ๋อโธ่ดอกมันก็เอาไปลวกกินเอาไปแกงใส่ปูใส่ปลาพี่น้องเอ้ย
แกงใส่ซีนใส่ กระดูกหมูกระดูกอันนั้นก็ได้พี่น้องเอ้ย
ลง มีดก็มีจะคือเปล่ามีด
มีว่าสิพาถ้าแม่ไปกินปลาได้พี่น้องเอ้ย
บ่ได้สิพาไปอัน กินปลาพี่น้องเอ้ยสิไปน้ำเพิ่นอยู่เอามาทำนี่นะ
ผักสลัดนี่กะ ตัวงามอยู่พี่น้อง
จะแก่เลย บ่ได้เอาอันนั้นมาใส่ห่อมันเลย ตัดเอาตัวนี้ก่อนเนาะใต้
ตัดเอารถ
เอาหำอ่ะ
ถ้าแม่เพิ่นสิตัดเอาผักสลัดได้พี่น้อง ตัวนี้ดิบ่เอาบ่ ยังไม่แก่บ่
เออ มันแก่เลยนี่ จนมันเหลืองมันหม่นเลย
อ่ะ เอาตัดเอา ไปเห็ดเอาไปกินพี่น้องเอ้ย บันไปกินปลาพอแหละเอา กินน้ำกับท่านพี่น้องเอ้ยผักกะ
แบบใหญ่เลยก็ใหญ่ลีอลอพี่น้องเอ้ยไว้นี่
พอบอกหรือเอาอีก ผักงามขนาดเลย โอ้
ว่าจะไปกินบ่อนกินปลาพี่น้องเอ้ยสิเอาเมื่อปลาแม่ในเฮือนหาอยากจะกิน
จังบ่ได้ จังบ่ได้ลงมาเอาเนาะ
แม่น
ก็คือบ่ตัดมือเบิดเลย
หลายเด้อพี่น้องเป็นข้าวแนวกกมาหาใส่สองกกสองกก ใบมันนี่คันมีเป็ดมีอันนั้นเนาะให้เป็ดกิน
แม่น
เอาบ่มีเป็ด
พวกนี้ยังอ่อนอยู่ เบิ่งสิตัดสลัดกรอบก่อนพี่น้อง
อืม สลัดห่อ มันงามเลยต้นมันนะมันงามต้นมัน
ผักสลัดหอบกรอบพี่น้องเอ้ยนี่ฮะ
เด้ๆนี่นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องนี่
อย่านานแก่พร้อม
นี่
ได้
นานขมพร้อมผักกาดสลัดกรอบ
ตัวนี้ก็แม่นนะภาษา
นี่
แม่นเบิด
อืม
ตัวนี้
อยากแก่แล้ว
ตัวนี้ก็ใหญ่
ต้นมันงามเลยพี่น้อง
ลองตัวเลยมัน
สลัดกรอบ โอ้อ๋อไม่ใช่ทำไม
นี่พี่น้อง งามคักพี่น้องเอ้ยผัก
อื ม สลัดบักงามพี่น้องเบิ่ง เบิ่งน้ำกัน อู้ผักกะงามขนาดเลยพี่น้องโอ้
งามพี่น้องเอ้ย
สุดยอด เอาตัวไหนใส่ก่อนเอาตัวนี้ใส่ก่อนบ่
เออ
สลัดใส่ก่อนเอา
เอามาหำ
หลานชายก็มานำได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ น้องบิ๊กบูม ผู้อ๋อตัวประกาศกะ
พี่น้องผักกาดดอก แต่ว่าเขาจะเอาผักบงอีกพี่น้องเอ้ย
เอาใส่เลยน้องบิ๊กบูมก็มานำอีกได้มื้อนี้ อ๋อ บิ๊กบูมก็มาเก็บผักนำอีกไปบ่ไปบ่ไปกินปลา
ไป
ยา คือบ่ปาดเอารถแม่เด็ดเอารถบ่ เด็ดเอากระเด็ด
กินหมดเลย อืม
เอาไปขัวไป ผัดกินเนาะ ตัวนี้ดิไม่เห็นเก็บเอานี่แม่ นี่
เอามาแล้วตัวนั้นกันยัง
งามขนาดเลยผักหอมผักหอมบัวหอมมันเองนี่ก็
ไปจะไปสอนกับ
กำลังเริ่มฉีบเป็นหัวพี่น้องเลย
น้องบัว จะไปสอนกัน
ถ้าแม่เพิ่นก็เก็บ เอา ผักบุ้งไปนำ ไปผัดกินไปขัวกินเนาะแซ่บๆทุกคนเลย
ต้ม ถ้าต้มนะ คือบุพัดโตะ
มะเขือหัวจิงไข่เฮานี่ก็งามแล้วกำลังขึ้น ผักหอมฮะเด้
เอาแล้วผักหอม
มื้อนี้ก็ หยุดเวียกหยุดงานพี่น้องเอ้ย ห้องน้ำเฮาก็ยังเหลือแค่ตั้งหัวส้วม ตั้งหัวส้วมแล้วก็ถือว่าแล้วสำเร็จ เอามีดปาดเอาโลดนะ ปาดแจ๊ดปาดแจ๊ดปาดแจ๊ดเอาโลด
เออได้ไปกินคน
ผู้ส่วนหลายมันอยู่ฝั่งฝั่งนั้นผู้ อยู่ทางฝั่งนั้นผู้มันมันนั่นนะ
ได้
ตัวยาวเพราะว่าเฮาเด็ดเอามันแตกขึ้นมาตลอดพี่น้องมันแตกขึ้นมาเรื่อยๆลำมันก็ คักคักเนาะท่าแม่
แม่น
ที่เขามาจะ
โอ้อ๋อ โอ้ คักอีหลีพี่น้อง
พ่อบอก พ่อบอก
ปะเมียนก็มันสิแก่ก่อนพี่น้องเอ้ยเก็บเอานำตัวนั้นก็คันว่ามันขึ้นมามันบ่งามมันบ่หยังแล้วก็สิได้ อัน รื้อปลูกใหม่พี่น้องเอ้ยซุมผักกาดผักอันนั้นก็เนาะ มันเบิดมันเบิดรุ่นมันแล้วพี่น้องคันว่าไปเลย ผักบุ้งเฮานี่ก็ปล่อยมันขึ้นมาแบบนี้แหละพี่น้อง ถ้าว่า อันนั้นเฮาตัดมันก็แตกเฮาตัดมันก็แตก โอ้ ป๊อดโธ่เต็มกระตาเลย เต็มกระตาแล้วพี่น้องเอ้ย สลัดกรอบเฮานี่ตัวนี้ก็ขึ้นมาอยู่ เออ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 โอ้ตกขุม หลีเอาผักบัวอีกนะทำไม
เอาผักบัวก่อนพี่น้องเอ้ย
ผักบัวเฮาก็ นานบ่ใหญ่พี่น้องแค่สิลกเอาโลดกะ มันบ่หลายเนาะหลีเอา หลีเอาใบมัน นี่อ้อยก็ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยเอามาปลูก ดิ หน่ออ้อย นี่ หน่ออ้อยครับ นี่ มะเขือ ตะไคร้ ปลูกไว้หลายๆอย่างพี่น้องเอ้ย แล้วก็มะเขือ หน่ออ้อยคือกันมองกระตา เป็นตะไคร้เป็นอะไรนะครับก็ปลูกเลี้ยนพี่น้องเอ้ย หลายคัก
เขาสิเอาไว้เอาหัวมันพี่น้องเอ้ยอันนี้ค่ะ
อืม อ๋อได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย
เอาผักหอมอันนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยหอมชีก่อน
หอมชีก็เอาเอา อืม อือหือ คักคักพี่น้องเอ้ย ปาดจวดเอาปาดจวดเอาโลด แล้วมันก็แตกขึ้นมาใหม่เนาะทำไม
แม่น
เอาปุ่นใส่แตกขึ้นมาใหม่อีก ขณะบปาดเอาจะไหนมันสูงขึ้นสูงขึ้นเป็นดอกแล้วบาดนี่พี่น้องเลย
แต่
อ้าว
อ๋อ
โอเค ไปก้อยแจวไปตำแจวพี่น้องเลย ไปน้องไปหาอยู่หากินถือไปนำเนาะทำไม
แม่น แต่บ่อยากซื้อเขาพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เต็มกระตาอาญะพี่น้องเลยโอ้ เก็บเอาอีกดอกผักกาด โอ้โหสุดยอดเลยพี่น้อง
เหลืองเออเฮ้อเลยพี่น้องเอ้ย
อืม เอาละพี่น้องเอ้ย อ่าจากไหนก็ไปรุดไปชมว่าเฮาสิไปกินปลาพาทำไมไปกินปลาอยู่หนองใดอยู่บ่อนใดเนาะ จากไหนก็ถ่าเบิ่งถ่าชมติดตามคลิปต่อไปพุ่นแหละสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงส่ำนี้เนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
คลิปนี้เก็บผักพี่น้องเอ้ย สวนครัว โอ้ได้หลายคัก โอ้ผักคะผักชะอมอ่ะ ถ้าแม่เพิ่นจิเด็ดใบมันออกให้มันป่งยอดป่งหยังเนาะมันป่งเลยพี่น้องเอ้ย
เล็กน้อยก็จะใส่แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
คะชะอม โอ้ กกน้อยแต่ว่ายอดมันได้อยู่พี่น้องเอ้ย นี่ละ